ถึงทางตานุ้มลักษนาประกาศแยกทางสามีไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ไม่สามารถไปต่อกันได้อีกถึงทางตานุ้มลักษนาประกาศแยกทางบอลสามีคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้กลายเป็นกระแสถูกจับตามาสักพักกับเรื่องราวครอบครัวสองสามีภรรยาอุ้มลักษนาและบอลกฤษณะ เพื่อนสนิทชมพู่ก่อนบ่ายออกมาเผยปมร้าาชีวิตคู่ทำให้เกิดเหตุทะเลาะจนภรรยาต้องหอบลูกมากรุงเทพมหานครนั้นล่าสุดวันที่8สิงหาคม66อุ้มลักษนาโพสต์ประกาศแยกทางสามีแล้วว่าอุ้มขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้พูดนะคะตอนนี้อุ้มกับพี่บอลเราได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้ว และเราได้เปลี่ยนสถานะจากดอกจันสามีพันรยาดอกจันมาเป็นแค่ดอกจันพ่อแม่ดอกจันของน้องดิสนีย์เพื่อทำหน้าที่แค่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุดเมื่อทุกอย่างมันมาถึงทางตานันมันไม่สามารถไปต่อกันได้อีกและคงไม่มีพันรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้นี่คงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราสองคนได้พูดคุยกันตกลงกันอย่างมีความคิดเห็นตรงกันและคิดทบทวนกันอย่างอดีที่สุดแล้วค่ะโดยทั้งหมดเราได้ยึดลูกทั้งสองคนเป็นหลักสำคัญที่สุดดอกจันอุ้มขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเรื่องราวภายในครอบครัวที่สำคัญคนที่อุ้มต้องแคร์ความรู้สึกมากที่สุดคือลูกและต้องขอโทษเพื่อน ที่พี่สื่อตรงนี้ด้วยนะคะที่อุ้มไม่สะดวกรับสายหรือตอบอะไรใดๆในช่วงที่ผ่านมาอุ้มได้รับกําลังใจที่ดีมากๆจากครอบครัวคนรอบตัวเพื่อนที่น้องทั้งในและนอกวงการเพราะอุ้มไม่อยากให้กระทบความรู้สึกของลูกทั้งสองคนทั้งในปัจจุบันและในอนาคต หมาม้าอยากให้ลูกการ์ตูนและลูกดิสนีย์รู้ไว้ว่าไม่ว่าสถานะของหมาม้ากับป้าจะเปลี่ยนไปแล้วนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปเลยนั้นคือความรักของแม่กับพ่อมันจะคงอยู่ตลอดชีวิตของลูกมาจะเลี้ยงดิสนีย์ให้ดีที่สุดดูแลลูกให้ดีที่สุดให้หนูมีความสุขที่สุดด้วยพลังทั้งหมดที่มี ดิสนีย์และการ์ตูนจะเติบโตมาโดยโดยมีแม่กับพ่อดูแลเสมอนะคะลูกหมาม้ารักดิสนีย์ที่สุดดวงใจของมา้ารักเจโจาการ์ตูนของดิสนีย์ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจที่ให้อุ้มกับลูกนะคะขอบคุณครอบครัวป้ามา้านิวจูเนียที่เป็นพลังใจให้อุ้มมาเสมอรักมากๆมากๆค่ะ